สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
ตอม จี พี Bike ครับ
บาส จี พี Bike ครับ
ผมเบส จี พี Bike ครับ วันนี้เรามากับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ล่าสุดของ ซี บี อาร์ณปัจจุบันปัจจุบัน
โฉมปัจจุบันเลย
อ่า
เลย
อ่า
เป็น
all new all new
All New ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า สีดำ ดำดุ ดำดุเลย
สวยอ่ะ
ดำดำเลยนะดำดูดำดู
เซ็น
เหมือนเป็นคนหัวหินคนเพชรบุรี
ทำไมอ่ะ
ไปไหนดู
ดำดำดู
มานี่ดู
เอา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 
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้ผม
แล้ว
present เลย
อ่ะ
เลขไมล์อ่ะวิ่งมาน้อยมากวิ่งมาเพียงแค่
ไหน
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่กิโลโอ้โห
เฮ้ย
ดูดิ ดูดิ
ทำไมมันน้อยวะ
หมูเปล่า
น้อยน้อยมากน้อยมาก
เจ้าของเขาไม่ใช้เลยเหรอวะ
เออ
จะขอเขาเข็น
แล้วหนึ่งอย่างอื่นอ่ะ
มีนี่เลยชิวหน้า
เออ
โอ้โหสี smoke สวยมากเปลี่ยนทั้งทรงนะเปลี่ยนทั้งทรงชิวหมดเลย
อ่า ใช่
อุดกระจกกระจกมาเรียบร้อย
อ่า
เออมันมันมัน
กระจกเดิมมีให้เหมือนเดิม
มันเหมาะกับสีรถดีนะ
เออมันเป็นชิว smoke
เออ
ดำทองดำทอง
แล้วก็ไอ้กาดหม้อน้ำนะครับก็เป็นกาดหม้อน้ำตรงรุ่นนะครับเป็น
เออ
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เลย All New
ถ้าไม่ตรงรุ่นอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ตรงรุ่นก็ใส่ไม่ได้ไง
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
เออ
และส่วน
เออ
มีอะไรอีก
มันจะมีท้ายพับ
เออ
ท้ายพับตัวนี้ก็
ไหนไหนขยับไปดูดิ
สามารถทำให้
เออ
อ่าเพียวได้นะครับผม
กระทัดรัด
อ่ากระทัดรัด
ถ้าเกิดตำรวจออกมาก็เปิดอย่างงี้
อ่า
ก็เปิดอย่างนี้เอาหันหลังแล้วก็เปิดนิดนิดนิด
ถ้าเกิดขับเลยด่านไปแล้วอ่ะ
ขับเลยด่านไปแล้ว
ปิดไป
เออปิดไว้อ่า
อ่ามันจะเป็นเฉียวเฉียวเปรี้ยวๆอ่
จะได้ดูแบบเปรียวๆนะครั
อ่า
า
บส่วนกันล้มนะครับ
ยังไง
กันล้มก็มีใส่มาให้แล้วนะครับผมเป็นสีทองทองดำ
อืม ทองดำ
ทองกับดำ
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ
ถูกแล้วถูก
เออ
ถูกแล้ว
แล้วถูกแล้ว
เออเออ
มีอะไรอีกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเลย
อ่ะ
เอามึงมั่งดิเอามั่งดิ
แค่นี้แค่นี้
แล้วท่อ
ท่อเป็นไฟทอส
ต่อไปถอยเป็นสแตน
อ๋อ
อ่าใช่
เลสนะคอ สามนิ้วใหญ่บึ้บเสียงนี่แบบไม่ต้องห่วงเพราะมากนุ่ม
อ่า
อ่า
เสียงเขาได้นุ่มน่าจะข้อท่อคอใหญ่และไม่ต้องกังวลว่าพวกใส่ท่อคอใหญ่แล้วจะวิ่งแบบยังไงเขาเรียกว่ารอรอบมันจะรอรอบอันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะข้างในมีไส้สูบเรียบร้อย
อ่า โอเค
เออ
อ่า
อ่ะแล้วกูอยากรู้ว่าไอ้รถคันนี้ ซี บี อาร์ คันนี้มันเริ่มผลิตตั้งแต่ปีไหน
อืม อืม
แล้ว
ถ้าเริ่มผลิตเลยป่ะ
อ่าใช่
เริ่มผลิตอ่ะโฉมเนี่ยนะโฉมเนี่ยเริ่มปลายปี สองพันสิบแปด เริ่มขายจริงอ่ะในงานมอเตอร์โชว์ปี
อืม
สองพันสิบแปด แต่ว่าคนที่จะเริ่มได้ใช้อ่ะถ้าโชคดีหน่อยก็จะเป็นช่วงปี สิบแปด แต่ว่าคนปกติเลยคือจดทะเบียนเนี่ยมันเริ่มจดทะเบียนช่วงปี สองพันสิบเก้า
อ๋
แล้ว
อ่า
อ
มันออกตลาดมาในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งซี
เออ
หก ซี บี อาร์ หรือ ซี บี หกศูนย์ เอฟ สุดท้ายของมันเลยคือผลิตปี สิบแปด เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนลายผลิตแล้วเป็น All New ตัวเนี้ย
ผลิตโดยอะไรใคร
ไม่ด่าว่าฮอนด้าอย่าไปพูดดิเฮียแล้วกูจะรู้ไหมอ่ะ
เอาแล้วแล้วปัจจุบันเนี้ยโฉมมันเปลี่ยนมาหรือยังวะอยากรู้อ่ะ
ปัจจุบันตอนนี้นะไม่เปลี่ยนแต่ว่ามีโฉมเขาเรียกว่าอะไร
เออ เออ
minor change
มีแล้วเหรอ
อ่า minor change มันจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีนิด
อ๋อ
อ๋อ
หน่อยเพิ่มขึ้นมาอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่โมเดล
ไอ้ที่มันเป็นสีสีม่วงสีสีม่วงเหรอวะ
จะไปรู้ไหมอ่ะมึงถามแต่สีอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเห็นมันสีม่วงอ่ะ
อ่ะ
แล้ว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 ไอตัว
มันเป็น
R ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนโฉมยังไงกับตัว F บ้างวะที่
โอ้
ที่มัน all new ขึ้นมา
เดี๋ยว
เราจะทำให้ดูเหมือนกัน
ไอ
เออ
คลิปหน้า
คลิปดีกว่า เออ
อี พี ถัดไปนะรอชมได้เลยนะฮะ
เออ
ผมจะเอา ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ มาทำให้ท่านได้ดูกัน
อ่าโอเค
อ่า
นิดนึงนิดนึง เดิมสีล้อของตัวเนี้ยมันจะเป็นสีดำแต่ตัวเนี้ยมันมีการทำสีมาแล้วออกสีทองไม่ได้ทองจ๋านะทองแบบด้านๆอ่ะทองแบบด้านๆอ่ะ
ใช่ กึ่งเงากึ่งด้านเนอะเอางี้
อ่าอย่างนั้น
อ๋อ
ดีกว่า
ดีกว่า
แล้วก็มีคันนี้มันมีปกติเขาจะไม่มีไอ้ตุ้มยกสแตน
มีอะไรอ่ะ
อ่า
เออ
แต่อันนี้เขาใส่ไว้
ตัวนี้นะ เป็นของอะไรอ่ะปีดี้
อ๋อเขาใส่ไว้ให้
อ่า
เวลาล้างหรือว่ายกเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ง่าย
เออ ง่าย สบาย
หลังโซ่ด้วย
อ่า
เวลาหมุนล้อเช็ดลงเช็ดล้ออะไรเงี้ยเออ
อืม
ใช่
ง่ายง่ายได้ ทีเนี้ย
เออ
ฟังเสียงมาเลยป่ะ
เออ
แล้วจัดไปดิ
ก็จัดไหม
เอา
อ่ะ
มา
อะไร
รอแล้วรออยากฟัง
โอ้แต่ไม่แม่งน้อยจริงแค่พันหกเองบ้าบอ
ใช่น้อยมากน้อยมากว่าใหม่มากเห็นเป็นไม่ได้ผมว่าศูนย์อาร์ต้องจับมาทำคลิปไม่รู้เป็นโรคอะไร
เออ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยดิ
อ่ะ
โอ้ เฮ้ยพอจริงพอจริง บอกแล้วว่าแม่งนุ่ม
คือบางคนคิดว่าการที่ใส่ท่อใหญ่อะแม่งเครื่องมันจะวอดปะวะ
อ่า ใช่
เออ
มันจะเหมือนรอรอบไปตอนบิดนี่ไม่รอเลย
เออ เขาเลยใส่คอ สองจุดห้า กันอะไรอย่างงี้วะ
อ่านี่คอสามนิ้วแต่มีไส้สูตรไง
เออ
อันนี้คอกี่นิ้วเนี่ย
ฮะ
อีกอันนี้กี่นิ้วเนี่ย
เดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ได้
ไม่ได้ลั่นมากไม่
เออมัน
ใช่
ได้ลั่นมากขนาดนั้น
จะบอกว่าดัง ก็ดัง
ดังพอประมาณ
ดัง
ใช่แต่ถามว่าเพราะไหมก็เพราะเออเอางี้
อ่า
พร้อมคอมันเป็นสามนิ้วไงเออ
ดีกว่า ใช่
เขาเรียกว่าอย่างนี้ดังนุ่มแต่ไม่ดังแผด
เออเสียงดี อ่
อ่
ไม่ดัง
า
า
แผด
ใช่ใช
จะคนค่นจะได้เห็นภาพว่าไม่ดังแผดออกไป อืม
หากท่านใดนะสนใจบิ๊กไบค์ในหลายรุ่นนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์
เออ
ศูนย์ แปด เก้า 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 หก สอง สอง หก สี่หรือ
ร้านเราตั้งอยู่แยกบางคูวัดจังหวัดปทุมธานีนะครับสังเกตง่ายๆคืออยู่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านเอื้ออาทรบางคูวัดครับผม
มากูวัด
เสียงหายอีกแล้ว
พูด
หรือติดตามในเพจที่
จี พี ไบค์นะครับ
โอเค
ท่านใดมาไม่ถูก
เฮ้ย อ่ะ
search Google ได้เลยคำว่า จี พี เอส นะครับ
ฮะ
ฮะ
อ่ะก็ จี พี เอส เข้า จี พี เอส ไงแล้วก็เปิด จี พี Bike
อ๋อ
หลายเรื่องว่ะ
เฮ้ยมึง
จี พี เอส เข้า จี พี Bike
เออ
ไปตรงนู้นไปไปตรงนู้นไปแล้วค่อยมานั่งคุยกัน
เออมึงไปเล่นกองฟางนู้นเลยสัตว์โอเคนั้นวันนี้เราขอลากันไปก่อนนะครับผม
อ่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ